EFM on TV.
เอ อัญชลี ควงมด วิวาหวานชื่นมื่น ไม่จบ ภาพจิน สวีทไฮโซน้ำหวานอีกรอบ Concert 2013 Jang Keun Suk Team H Party in Thailand
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ EFM on TV ค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้กับเราสองคนนะครับผมเขมรัชต์สุนทรนนท์ครับ
และดิฉันศกุนตลาเทียนไพโรจน์ค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ครับมีหลากหลายข่าวเลยนะครับที่จะมาอัปเดตคุณผู้ชมกันนะครับกับ EFM on TV นั่นเองนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวข่าวบันเทิงนะคะทางแฟนเพจของเราก็คือ
ครับ
EFM on TV นั่นเองติดตามเรื่องของบันเทิงตลอดวันนะคะหรือจะมาดูทาง Green Channel ของเราก็ได้
ใช่แล้วนะครับรีบเข้าไปเลยครับ search ใน Facebook นะครับคำว่า EFM on TV นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์กันด้วยไลค์เสร็จปุ๊บเนี่ยแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มาคลิกไลค์ตามกันนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามข่าวบันเทิงตลอดรวมถึงมีกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีการแจกเสื้อนะครับจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงกันด้วยนะครับเข้าไปได้เลยที่
ค่ะ
Facebook ของเราครับ
ค่ะเห็นไฮไลท์กันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวชื่นมื่นก่อนเลยค่ะคุณเขมรัตน์ค่ะ
ได้เลยครับ
ข่าวเรื่องของพี่เออัญชลีนะคะล่าสุดนี้ก็หลังจากที่ผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะละที่คุณพ่อของน้องเอวี่ไม่ยอมมาตรวจ
ครับ
DNA จนเจ้าตัวเนี่ยเหนื่อยละ
ถูกต้อง
ไม่เอาละ
ครับ
ต้องการเริ่มชีวิตใหม่ละล่าสุดนี้ก็ควงคู่นะคะคุณสามีคนใหม่เลยค่ะเข้าสู่พิธีวิวาห์ก็คือคุณมดฉัตรชัยเป็นผู้กำกับด้านงานโฆษณาเมื่อวันที่
ตอนครับ
23 มีนาคมนี้ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ถูกต้องนะครับก็วันนี้ครับเรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเอด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปถามกันหน่อยนะครับว่าจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับที่การแต่งงานนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวดีๆบ้างรวมถึงนะครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับนั่นคือจะไปฮันนีมูนที่ไหนและเรื่องสำคัญเลยครับนั่นคือจะมีทายาทต่อให้น้องเอวี่เลยหรือเปล่านั่นเองนะครับทั้งหมดเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเหนื่อยเหมือนกันเลยแบบเป็นลมมีเป็นลมวันหนึ่งเพราะลูกไม่สบาย <laughs> ลูกไม่สบายลูกเขาเอวี่ท้องเสียอะไรก็เหนื่อยแล้วก็เหมือนแบบหมดแรงอย่างเงี้ย
ลูกยังจะเป็นลมเลย
ลูกก็จะเป็นลมด้วย
หืม เยอะอะเยอะ
ทำอะไรบ้าง
โหยไม่เอาไม่บอก ก็ช่วยทุกอย่างอ่ะก็ช่วยกันสองคนอ่ะแล้วก็มีพวกพี่ๆพวกเพื่อนๆอะไรมาช่วยนิดหน่อย
เขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่คิดเลยว่างานแต่งงานมันจะวุ่นขนาดนี้
แล้วก็ สุดๆอ่ะ
แล้วอย่างเรื่องของน้องของเอมี่ล่ะคะตั้งใจจะมีให้หรือเปล่า
อ๋อคืนนี้เลยครับ
แม่นั่งมองอยู่ ก็ คิดไว้เหมือนกันนะคะแต่ว่า ตอนนี้คือเราสองคนก็ยังแบบอยากจะดูแลเอวี่ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าจะมีก็ต้องรีบมีเหมือนกันว่าเอก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย
สิ้นปีเนี้ย อยากให้เขามีเพื่อนมีอะไร
อยากให้เอวี่
เหมือนโยเหมือนเออย่างเงี้ยครับ
อายได้โอ้ยประทับใจจริงๆแล้วพี่มดเขาเป็นเนี่ยเขาเป็นคนอย่างเงี้ยคือเขาดูเหมือนแบบ ลอกแรกลอกแรกแต่เขาเป็นคนจริงใจมาก <laughs> คือเจอกันแล้วก็แบบ ก็หล่อนะนี่แบบเจอแบบ
เฮ้ยรู้รู้รู้
ครั้งแรกนี่เรารู้เลยว่าหน้าตาอย่างเดียวเลยเอชอบเขาที่หน้าตา
เฮ้ย
<laughs> คือเขาเป็นคนที่พูดจริงทำจริงแล้วก็เป็นคนจริงใจค่ะ แล้วก็ เขาก็เป็นคนหนักแน่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบ
แล้วกับพี่มดนะคะเพราะว่าเห็นว่ารู้สึกว่าเหมือนกับชอบพี่เอมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า
นี่นี่นี่
อืม โอ้โห โอ้โหเนี่ยใครปล่อยข่าวเนี่ย
อยู่มหาลัยเดียวกันเป็นรุ่นพี่
อ่า
เรา plan กันว่าเอาทริปใกล้ๆก่อนน่าจะไปดำน้ำกันก่อนไปเรียนดำน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่มดจะดำน้ำแต่ว่าเอยังไม่ได้ดำก็จะไปใกล้ๆก่อนต้องปรับเพราะว่าเอก็ยุ่งมากอะไรเงี้ยพี่มดนี่ยุ่งยุ่งมากใหญ่เลยแล้วก็แต่ทำไปทำไมทำไมเขามีเวลามากกว่าเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามปรับกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างงี้
อ๋อเราเอาในประเทศไทยก่อนนะคะบ้านเรามีทะเลสวยๆเยอะเกาะเต่าใช่ป่ะ
อืม ยังไม่รู้
อ้าว
ยังไม่รู้
บอกจะพาไปเกาะเต่า
เดี๋ยวดูฤดูก่อนดูเวลาก่อน
ค่ะ
สวีทมากๆเลยนะครับคุณต้นหอม
ดูเป็นความลงตัว
ใช่เรียกว่าสวีทกันดูกระหนุ่งกระหนิ่งทะลุออกมาตรงนี้เลยนะครับซึ่งพิธีกรคู่ผมเนี่ยนะครับ ตาร้อนมากนะครับตอนนี้นะครับ
โอ้ยแล้วดูดิภาพงานแต่งงานเขาว่าคุณ
ใช่นะฮะเรียกว่าสวีทมากๆเลยนะครับ
มันเหมือนคือมันไม่เยอะเกินไปมันดูพอดีอะระหว่างคนสองคีนน่ะ
ดูพอด ผมชอบชุดคุณเอมากเลยนะ
ค่ะเก๋ๆเนาะ
ดูแบบเก๋ๆดูโก
แอบย้อ้นยุคนิดนึง่ค่ะ
ใช โก้แต่มีความหวานแฝงอยู่แบบนี้นะครับ
คือย้อนยุคแต่ไม่เชย
ใช่
ค่ะ
นะครับเรียกว่าก็ติดตามความรักของคนคู่นี้ได้นะครับก็ถามไปว่าจะมีทายาทให้น้องเอวี่เลยหรือเปล่า
พี่มดตอบว่า
คืนนี้เลย
ถ้าทางจะงานด่วนงานด่วน
ดีเลยครับ งานด่วนนะฮะแต่ผมว่าคุณมดคนหน้าคล้ายดีเจเราคนหนึ่งนะครับ
<laughs> ดีเจโก
คุณโกเมน
เหมือนมาก
คล้ายมากแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวคุณบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ก็ไม่น่านานค่ะไม่น่าจะเกิน10 ปีคือที่วางแผนไว้
10 ปี นะครับอาจจะถือไม้เท้าเข้าพิธีวิวาห์ได้เลย
ตำหมากไว้
ตรงนั้นนะครับ
<laughs> นานไปนะคะเอามาอีกข่าวหนึ่งบ้างอันนั้นข่าวแบบวันชื่นคืนสุข
ครับ ถูก
แต่มาอีกข่าวหนึ่งที่แบบมันสุขเศร้าเคล้าน้ำตาเหลือเกิน
แล้วก็เป็นคล้ายๆกับเรื่องราวที่ค่อนข้างยาวนานมากแล้วมีช่วงซามีช่วงอะไรแต่ว่าก็ยังคงมีข่าวแบบนี้มาต่อเนื่องเลยนะครับพี่ต้นหอมครับ
ค่ะ ค่ะคิดว่าเรื่องมือที่3จะเงียบลงนะคะระหว่างความรักระหว่างคุณหนิงปณิตาไฮโซจินแล้วก็ไฮโซน้ำหวานนะคะเรามารวบรวมเล่าเรื่องราวกันดีกว่าเพราะมันมีล่าสุดกันมาอีก
ครับ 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 ถูกต้อง
ฉะนั้นเราย้อนมานะคะ ถึงเรื่องของ3คนนี้หลังจากที่มีข่าวขาเตียงของทั้งคู่เกือบจะหักก็เรียกได้ว่าข่าวแรงเลยทีเดียวค่ะเพราะมีข่าวว่าหนุ่มจินแอบนอกใจภรรยาสาวไปกิ๊กกักกับไฮโซน้ำหวานเมื่อเรื่องแดงขึ้นภรรยาสาวโพสต์ข้อความเหน็บแนมอีกฝ่ายอยู่เป็นระยะและเมื่อมีคนสืบสาวราวเรื่องได้ความจริงขึ้นมาสามีหนุ่มนะคะคุณจินก็ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษเกี่ยวกับสิ่งที่ตนทำผิดในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับอีกทางด้านไฮโซน้ำหวานนี่นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงเช่นกันถึงเรื่องราวครับหลังจากที่โดนตราหน้าว่าแย่งสามีของคนอื่นนะครับโดยเผยว่าตนไม่ได้มีเจตนาที่จะยุ่งกับสามีชาวบ้านแต่เป็นเพราะฝ่ายชายที่เป็นฝ่ายโกหกว่าแยกกันอยู่กับภรรยาแล้วนะครับแต่ทว่าพอตนได้ทราบเรื่องจริงเนี่ยก็ตีตัวออกห่างหนุ่มจินทันทีเลยนะครับเลยทำให้ข่าวเนี่ยดูเหมือนจะเงียบหายไปโดยมีการชี้แจงความไม่มีการชี้แจงอะไรจากคุณหนิงและคุณจินเลยนะครับมีเพียงการออกมายืนยันผ่านทาง Instagram ของคุณหนิงเท่านั้นว่าครอบครัวยังรักกันดีอยู่
ใช่แล้วก็ดูเหมือนเรื่องราวจะยังไม่จบเพราะว่าอย่างที่เห็นรูปเนี่ยนะคะมีมือดีปล่อยภาพคู่ของจินกับน้ำหวานมาว่อนเน็ตแล้วก็ดูความสนิทสนมนะคะแนบชิดกันแบบจริงจังมากไม่รู้ว่าภาพเซตนั้นเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวคุณหนิงกับคุณจินสั่นคลอนอีกหรือเปล่าซึ่งหลังจากนั้นด้านคุณหนิงเองก็โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมนะคะด้วยคำพูดเหน็บแนมอีกครั้งหนึ่งบอกว่าคนทำผิดคิดแก้ไขน่าให้อภัยคนทำผิดดันทุรังว่าทำตัวถูกมันทุเรศ
ครับ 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 ถูกต้องและล่าสุดกว่านั้นครับพี่ต้นหอมครับคุณหนิงก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน
ค่ะ
Instagram อีกแล้วนะครับซึ่งในภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพของคุณป๊อกปิยธิดาที่ตอนนี้เนี่ย
เกี่ยวอะไรกับพี่ป๊อกล่ะ
ถ้าใครจำได้พี่ป๊อกเล่นเรื่องเมียหลวง
จำได้ดร.วิการดา
ถูกต้องรับบทดร.วิการดานะครับ
ก็คือเมียหลวง
ถูกต้องในข้อความนี้นะครับโพสต์เนี่ยระบุดังนี้เลยนะครับถ้าจะให้ฉันเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีฉันก็โอเคนะเพราะมันยังดูดีมีสง่ากว่าพวกพยาธิปากขอวันๆตระเวนขอสามีคนอื่นไปทั่วพอขอไม่ได้ก็แย่งเอานี่คือข้อความที่แคปชั่นอยู่ใต้รูปดร.วิการดา
ค่ะก็ข้อความนี้เพิ่งลงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองเราก็มาเล่าสู่กันฟังล่าสุดว่าเอ๊ะหรือว่าตกลงกลับไปคุยกันอีกแล้วหรือยังไง
ใช่ครับ นั่นน่ะสิแต่ผมว่าภาพหลุดที่ออกมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นภาพที่ถ่ายมานานแล้ว
ถ่ายในช่วงที่กำลัง in love
อาจจะถ่ายช่วงที่มีข่าวช่วงนั้นแหละแต่เพิ่งมีมือดีเนี่ยปล่อยออกมา
ตามกระแสเลยตอนนี้แหมกำลังดังเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวติดตามว่ากันว่าสรุปแล้วเนี่ยความรักยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่าแล้วก็ไฮโซน้ำหวานเนี่ยยังเป็นมือที่3อยู่ไหม
ตามกระแส ถูกต้อง ถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้านะครับเราจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ครับเราไปเบรกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยนะครับเรามีอีกหลายเรื่องราวเลยเรียกว่าใครที่เป็นแฟนคลับนะครับของคุณ
นะคะ
Jang Keun Suk เนี่ยนะครับวันนี้ห้ามพลาดเพราะว่าอ๋องมีภาพบรรยากาศนะครับคอนเสิร์ตนะฮะที่มีชื่อว่า Jang Keun Suk Team H Party in Thailand I Just Wanna Have Fun ที่เกิดขึ้นเมื่อวัน23 มีนาคมเนี่ยที่ผ่านมามาให้ชมกันด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องราวของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับที่วันนี้เนี่ยจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นนะฮะแต่จะเป็นอะไรเนี่ยพักกันแป๊บเดียวห้ามพลาดช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
จริงครับ
ไม่จริงค่ะ
จริงแน่นอน
EFM on TV. EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
มั่วนิ่มครับ จริงครับ
มั่วค่ะ
เอาละครับมาอยู่กันต่อกับ EFM on TV นะครับ อย่างที่อ๋องบอกไปครับว่าอ๋องมีหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ต
ค่ะ
เป็นศิลปินจากเกาหลีนั่นเองนะครับ นั่นคือ Jang Keun Suk Team H Party in Thailand I Just Wanna Have Fun ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 มีนาคมเนี่ยมาฝากกันเรียกว่าแฟนคลับชาวไทย ซึ่งเขามีชื่อเรียกกันด้วยนะครับ
ชื่อ
ชาวปลาไหลไทย
นี่ฉะนั้นภาพในวันนี้เอาใจปลาไหลไทยโดยเฉพาะเลยค่ะรวบรวมเป็นสกู๊ปพิเศษนะคะ
นี่ ใช่แล้ว
กับคอนเสิร์ตของ Jang Keun Suk ไปชมค่ะ
ครับ
เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน ได้มีงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศไทยของซูเปอร์สตาร์เกาหลี Jang Keun Suk ซึ่งงานนี้ได้รับการตอบรับที่ดีท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของเหล่าแฟนคลับและสื่อมวลชนที่มารอคอยอย่างหนาแน่น ซึ่งกว่าที่จะมาแถลงข่าวดังกล่าวได้ ก่อนหน้านั้นช่วงเย็นของวันที่ 21 มีนาคม Jang Keun Suk ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะเดินทางไปยังสนามบินอินชอนเพื่อมุ่งหน้ามาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย ซึ่งตามรายงานข่าวระบุว่ารถสปอร์ตหรูคันที่ Jang Keun Suk ขับขี่เสียหายอย่างหนักเนื่องจากชนกับรถบัสอย่างรุนแรง แต่โชคดีที่ Jang Keun Suk ซึ่งเป็นผู้ขับขี่ไม่ได้รับบาดเจ็บ และทางตัวแทนของนักแสดงหนุ่มคนดังได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่ได้ไปโรงพยาบาล เพราะเกรงว่าตารางการเดินทางจะคลาดเคลื่อน อันที่จริงเขาน่าจะพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คร่างกาย แต่ดูเหมือนไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดของอุบัติเหตุอยู่ในขั้นตอนการสืบสวน งานนี้ยิ่งตอกย้ำว่านักแสดงหนุ่มตั้งใจที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตแรกที่ประเทศไทยจริงๆ จนเมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี พระเอกสุดฮอต Jang Keun Suk ก็ไม่ทำให้เหล่าปลาไหลไทยผิดหวัง สลัดมาดเจ้าชายแห่งเอเชีย แปลงร่างเป็นดีเจเปิดแผ่นให้เหล่าแฟนคลับชาวไทยได้ตืดกันแบบสุดเหวี่ยง สมกับที่สาวๆไทยรอสบตามานาน และครั้งนี้ไม่ได้ฉายเดี่ยว แต่ยังขนพลพรรคทีม H มาจัดเต็มทั้งแสงสีเสียง บนเวที 360 องศาในคอนเสิร์ต 2013 Jang Keun Suk Team H Party in Thailand พร้อมขนเพลงฮิตอย่าง What is Your Name Gotta Getcha และเพลงในอัลบั้มล่าสุด I Just Wanna Have Fun มาระเบิดความมันกันแบบสุดเหวี่ยงเลยล่ะค่ะ หนุ่มหน้าหวาน Jang Keun Suk ได้บินกลับเกาหลีทันทีหลังเสร็จสิ้นคอนเสิร์ต แต่ก็ยังไม่ลืมหยอดคำหวานว่ารักเมืองไทยมากๆ และหากมีโอกาสเมื่อไหร่ เขาจะกลับมาระเบิดความสนุกให้กับแฟนๆชาวไทยอีกครั้งแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะก็เห็นไปแล้วนะคะนั่นคือกิจกรรมของซุปตาทางฝั่งเกาหลี
ถูกต้องแต่เรียกว่ามีสปิริตมากเลยนะครับขนาดประสบอุบัติเหตุแบบหนักขนาดนั้นเนี่ยยังแบบรีบมาโดยไม่ไปโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ เนาะแล้วก็เลือกเมืองไทยนะคะก็ไม่แปลกใจที่ทำไมชาวปลาไหลไทยถึงได้รัก Jang Keun Suk นัก
ถูกต้องนะครับอ่ะพูดไปแล้วซุปตาฝั่งเกาหลี
มาดูซุปตาเมืองไทยบ้าง
อ่ะได้เลยครับ
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่เบิร์ดนะคะมาชวนน้องๆทำกิจกรรมดีๆค่ะพี่เบิร์ดธงชัยที่ได้ร่วมกับสมูทอีนะคะมาได้ชมกันซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นไปชมกันค่ะ
ใช่ครับ ครับ
บริษัทสมูทอีจำกัดขอตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์เวชสำอางดูแลรักษาผิว จัดแคมเปญใหญ่กับ Smooth Teen Challenge ดึงนักร้องซุปตาสุดฮอตขวัญใจของเมืองไทย เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมาเป็น brand ambassador เพื่อหวังมาร่วมกันปลูกจิตสำนึก ช่วยกันสร้างแรงบันดาลใจให้วัยรุ่นได้ใช้ชีวิตที่ดีๆซึ่งนำทีมโดยผู้บริหารคนเก่งอย่างเภสัชกร ดรแสงสุขพิทยานุกูล กรรมการผู้บริหารบริษัท Smooth E จำกัด มาพูดคุยเกี่ยวกับ Smooth E ที่สามารถคว้าใจวัยรุ่น สร้างความผูกพันให้กับวัยรุ่นไทยมายาวนาน ครั้งนี้ทาง Smooth E จึงขอคืนกำไรสู่สังคม เพื่อหวังให้วัยรุ่นที่รู้สึกเจอปัญหากับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งยั่วยุในสังคมรอบข้างต่างๆ จนหลงผิดกับสิ่งมอมเมาทั้งหลาย ได้กลับใจและเปลี่ยนความคิดที่ทาง Smooth E เชื่อว่ากิจกรรมครั้งนี้จะสร้างกำลังใจให้วัยรุ่นเหล่านี้ได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันต่อไป
จริง ๆ แล้วเนี่ย คุณลองคิดดูว่าจะดีแค่ไหนถ้ามีบริษัทที่เป็น consumer product เนี่ยเริ่มไป 3.0 ทำอะไรดี ๆ ให้กับสังคมอะนะ ก็คือ เราใช้เงินมากมายมหาศาลกับการโฆษณา เราเจียดเงินสัก10%มาทำอะไรดีๆให้กับสังคม ผมว่าถ้าคิดอย่างนี้ก็จบ คุณลองคิดดูถ้าเบิร์ดเป็นแบรนด์ ลองคิดดูนะเบิร์ดเป็นแบรนด์เนี่ยคุณว่าสินค้าเขามีคุณภาพไหม คุณภาพเพลงเขานี่สุดๆ อันที่สอง ตัวเบิร์ดเองเป็นคนดี คิดดีพูดดีทำดี แล้วก็ ต่อเนื่องด้วย ตลอดระยะเวลา 30 ปีเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเบิร์ดเขา ทำเรื่องที่ไม่ดี ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวพิสูจน์ เสร็จแล้วคอตเลอร์ที่เขาบอกไว้ถ้าเกิดจะเป็น 3.0 ได้ต้องมี อะไรที่ เป็น social Connect กับสังคม เป็น network ซึ่งจริงๆ ผมว่าแฟนพันธุ์แท้ของเบิร์ดนี่ก็เยอะ แล้วก็ยังมีการ network กันอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ผมกำลังจะทำกับทางเบิร์ดก็คือว่าเรามีเวิร์กช็อปร่วมกันเป็นตัวตน หมายความว่าเราก็ อ้าวมาเลยมาทำกันจริงๆ ทำกันจริงๆวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์ ดูสิเกิดขึ้นจับต้องได้เป็นเวิร์กช็อป
โดยภายในงานนั้นซุปตาเมืองไทยอย่างพี่เบิร์ดได้มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตในอดีตของตนที่เคยได้พบเจอกับตนเองจากสังคมชุมชนแออัดเห็นถึงปัญหาความวุ่นวายในสังคมนั้นจนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตมาอย่างมากมายจนสามารถต่อสู้และใช้ชีวิตของตนได้ในวันนี้อีกทั้งยังดำเนินชีวิตแต่ละวันด้วยความสุขที่ใครๆก็สามารถสัมผัสได้เมื่ออยู่ใกล้ๆกับพี่เบิร์ด
Smooth E Q กำลังจะมีแคมเปญหลาย ๆ แคมเปญที่จะช่วยดูแลพวกเรา เพราะว่าพี่เบิร์ตเพิ่งเข้ามาทำงานด้วย พี่เบิร์ตจึงรู้ว่า คุณหมอพยายามจะหาอยากจะทำช่วยวัยรุ่นอยู่นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์จะคุยกับวัยรุ่น ก็ต้องหาตัวแปร ก็ต้องหาคนเป็นแปลอ๋อเรื่องนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพี่คิดว่า เรามีเพื่อนคนใหม่เป็น Smooth EQ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะช่วยพวกเรายังไงน้องๆที่คิดกำลังจะลิ ก้าวพลาด ก็ควรจะรู้ตัวก่อนที่จะก้าวพลาดอะไรที่ควร ลอง ก็ลองอะไรที่ไม่ควรลองเรารู้อยู่แล้วล่ะครับเอาง่ายๆถ้าสิวที่เขาไม่ให้บีบเราก็อยากลองบีบอะใช่ไหมแต่เราก็รู้ว่าบีบไปแล้วมันก็ต้องอักเสบอะกว่ามันจะหายอะเอาแค่สิวเม็ดเดียวแต่นี่ชีวิตทั้งชีวิตอย่าไปลองในสิ่งที่ เราไม่คุ้นเคยเลยดีกว่า ถ้าเรายอมแล้วมันคุ้มไหมถ้าคุ้ม ใช่ไหมครับถ้ามันคุ้มแล้วมันทำให้ชีวิตเราดี ลองทำดูแต่ถ้าไม่ดีไม่แน่ใจอย่าลองเลยไหนนะครับ มีครับมีครับมีอีกหลายหลายโครงการด้วยกัน คงจะเป็นเร็วๆนี้คงจะ จับต้องได้ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่จับต้องยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจจริงๆแล้วเรากำลังจะบอกกับน้องๆวัยรุ่นที่กำลังเป็นวัยพรีทีน ต่างๆเนี่ย โอกาสที่จะเอามือมาป้ายหน้าให้เกิดสิวกับเอาเรื่องมาป้ายตัวให้มันเกิดเรื่องเดือดร้อนเนี่ยมันมีเยอะเพราะฉะนั้นขอให้พี่เบิร์ดคิดกับคุณหมอก่อนว่าเราจะทำอะไรแค่ไหน
นับว่าเป็นแคมเปญใหญ่ที่น่าติดตามกันต่อไปสำหรับ Smooth Teens Challenge ที่พี่เบิร์ตจะมาเชิญชวนน้องๆไปร่วมกิจกรรมอะไรต่อไปนั้นก็ต้องรอติดตามรับรองได้ว่ามีทั้งความสนุกสนานและความสุขที่อิ่มเอมกันอย่างทั่วหน้าแน่นอน
ก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจดีๆนะครับโดยพี่เบิร์ดน้องๆที่มาก็ได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องราวของบันเทิงนะคะได้ตลอดวันทาง EFM on TV ค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งคู่แล้วก็ทีมข่าวทุกคนจะต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ